สวัสดีครับ ผมวุฒิที่ปรึกษาการขายที่ Sky Honda Automobile มหาสารคามครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Honda City Hatchback คันนี้นะครับ มาดูกันเลยว่าเขาจะมีความเจ๋งแค่ไหนครับสำหรับ City Honda Hatchback คันนี้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ สาม เกรดนะครับสำหรับเกรด S Plus ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาก็จะเป็น SV ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถัดมานะครับตัวท็อปสุดนะครับตัว RS ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่ หก สีนะครับสำหรับตัวสีแดง Ignite คันนี้นะครับจะมีเฉพาะในรุ่นตัว RS นะครับแล้วก็มีสีขาว Taffeta นะครับจะมีเฉพาะในตัว S Plus แล้วก็สีขาว Platinum Mousse นะครับจะมีในรุ่น SV แล้วก็รุ่น RS แล้วก็สีดำนะครับคริสตัลนะครับก็จะมีอยู่ทุกรุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นสีใหม่นะครับของรุ่น City Hatchback ก็จะเป็นสีเทา Sonic นะครับแล้วก็สีเทา Multi Alloy นะครับซึ่งเป็นสีเทาใหม่ของ Honda ในรุ่นนี้เลยนะครับมาดูสำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น หนึ่งพัน ซีซีนะครับเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับให้นะครับอัตราแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรเลยนะครับแล้วก็การประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตร ถือว่านะครับเป็นรถ segment ที่ให้การประหยัดนะครับอยู่ที่ระดับที่สูงมากนะครับครับผมผมจะพามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันนะครับเริ่มแต่ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับไฟ Daylight ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับถัดลงมาด้านล่างครับผมก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ครับถัดมานะครับด้วยกระจังหน้านะครับที่เป็นแบบสีดำเฉพาะในรุ่นตัว RS ที่เป็นสีดำแบบ God Black นะครับช่องรับลมด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบรังผึ้งครับผมด้านล่างเองนะครับตัวชายกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเคปรานะครับเป็นการตกแต่งเฉพาะในรุ่นตัว RS เลยครับล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบหก นะครับสีดำ True Tone นะครับสำหรับตัว RS กระจกมองข้างสีดำแบบสปอร์ตพร้อมไฟเลี้ยวในตัว มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบสปอร์ตให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตส่วนสปอยเลอร์หลังตกแต่งแบบสปอร์ตพร้อมด้วยชุดตกแต่งสปอยเลอร์หลังสีดำแบบสปอร์ตถัดมาไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ในรุ่น City Hatchback พร้อมด้วยไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี ถือว่าให้ความโฉบเฉี่ยวความเป็นสปอร์ตสำหรับรถรุ่นนี้มาก ถัดมาตรงฝากระโปรงท้ายจะมีกล้องหลัง สามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับทำให้เราเห็นภาพด้านหลังได้มากหลายมุมมองยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาส่วนด้านล่างนะครับที่เป็นตัวกันชนนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีการตกแต่งนะครับ ออกแนวสปอร์ตในรุ่นตัว RS ครับผม ครับผมจะมาพามาดูห้องสัมภาระที่ด้านท้ายกันนะครับ สวิตช์เปิดฝากระโปรงท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับเราใช้มือนะครับเปิดแล้วก็ดึงขึ้นเบาๆนะครับจะมีโช้คนะครับช่วยนะครับเสริมแรงนะครับ ให้เราได้อยู่แล้วนะครับถัดมานะครับห้องสัมภาระที่ด้านท้ายของเรานะครับก็ถือว่ากว้างขวางสามารถใส่ของสัมภาระได้เยอะเลยด้านล่างเองนะครับก็จะเป็นช่องนะครับสามารถใส่ของเพิ่มเติมแล้วฮะแล้วก็จะเป็นเครื่องมือนะครับบล็อกขันล้อนะครับชุดเครื่องมือ ฉุกเฉินนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น ยางอะไหล่นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับเบาะด้านหลังนะครับก็จะสามารถพับได้นะครับการพับของเขาจะมีทั้งหมดสี่รูปแบบนะครับอ่านะครับจะมีแบบ utility mode นะครับคือพับนะครับทั้งสองเบาะเนี่ยลงไปพร้อมกันนะครับแล้วก็แบบ long mode นะครับแล้วก็แบบ tall mode แล้วก็แบบ refresh mode นะครับ พับเบาะนะครับเราใช้นะฮะง่ายๆนะครับใช้มือนะครับเปิดไปที่ปุ่มนะครับอ่าล็อกตรงนี้แล้วก็นะครับผลักไปเลยครับ อ่าอันนี้ฝั่งข้างขวาข้างซ้ายก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ utility mode ครับ แล้วผมจะพามาดูภายในกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากแนะนำตำแหน่งมือจับนะครับจะมีนะครับปุ่มกลมๆตรงนี้เรียกว่าปุ่มล็อกรถนะครับ แล้วก็นะครับเวลาเราสัมผัสไปที่มือจับนะครับ อ่า จะเป็นตำแหน่งปลดล็อกเมื่อเราจะขึ้นรถนะครับ ภายในนะครับก่อนอื่นเลยผมอยากจะแนะนำที่พวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับแบบสปอร์ตพร้อมด้วยตะเข็บนะครับที่เป็นสีแดง นะครับฝั่งกั้น พวงมาลัยข้างขวาเนี่ยจะเป็นฝั่ง Cruise Control นะครับแล้วก็มัลติมีเดียฝั่งพวงมาลัยกั้นพวงมาลัยข้างซ้ายจะเป็นปุ่ม เพิ่มเสียงนะครับลดเสียงแล้วก็เข้าเมนูต่างๆของหน้าจอครับผมแล้วก็ปุ่มรับสายวางสายครับผม แล้วก็ตำแหน่งด้านล่างนะครับของ ตำแหน่งบีบแตรนะครับก็จะมีลายตกแต่งนะครับแบบเป็นโนแบ็กนะครับของวงพวงมาลัยด้วยนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับจะมี paddle shift ด้วยนะครับนะครับ paddle shift เพิ่มลดเกียร์เจ็ด speed นะครับ ส่วนระบบแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติด้วยนะครับ นะครับแล้วก็นะครับในช่องแอร์ก็จะมีความพิเศษความหรูหรานะครับมีความสปอร์ตนะครับช่องแอร์นะครับของทุกช่องเนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีนะครับตกแต่งด้วยสีดำแบบสปอร์ตนะครับสีดำสปอร์ตแบบ piano black เลยครับผมนะครับ ตรงกลางนะครับที่เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ยหน้าจอขนาด แปด นิ้ว สามารถรองรับ Apple CarPlay นะครับสามารถเปิดเพลงเปิด Google Map นะครับผ่านโทรศัพท์ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสมกับการรอคอยใช่ไหมครับผมนะครับทั้งออปชั่นนะครับทั้งรูปลักษณ์นะครับการตกแต่งนะฮะที่เน้นความเป็นสปอร์ตนะครับผมว่านะครับคงถูกใจหลายๆคนนะครับถ้าลูกค้าคนไหนนะครับอยากสัมผัสนะครับตัวจริงนะครับก็เชิญแวะเข้ามาดูนะครับที่ Sky Honda Automobile มหาสารคามของเรานะครับได้เลยนะครับแล้วก็มีนะครับข่าวสารใหม่ๆนะครับให้ลูกค้าทราบอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เองนะครับผมก็จะ จบคลิปไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ